หมักแก่มันน่ะมาต้มไอ้ตู้ให้เจ้ายันยึงท้องนะหมักอันทั่วแฮเจ้าน่ะ มาต้มแล้วก็กิน
สนวนข้อยว่ามีเขียดน้อยและออมใส่เขียดน้อยอันนี้เพิ่นเพราะว่าบ่เคยกิน
บ่เคยกินออมแต่เขียดน้อย
แกงบ่
แม่นแกงก็ได้ออมก็ได้
มันก็เปื่อยอยู่บ่ล่ะ
ก็เปื่อยเป็นหยังบ่เปื่อยหมากอ่อนมันน่ะ
โอ้บ่เคยกินคือกันนั่นแหละเฮาก็ได้
มันก็แซ่บ
บ่
แซ่บได้
เพิ่งได้ยินนี่แหละ <laughs> ปกติกินแต่เมียงอันนี้นะ
อ่า แม่น
แกงก็ได้
เนียนก็ได้
แม่น ปลดคายเราแล้วได้
อืม
แล้วแต่ละมื้อต้องถามกูมื้อ
อืมอืม
เราก็ว่าเบา บัดมื้อนั่นล่ะเพิ่นไปเฮือนดี
อืม
ไปเฮือนดีแหละ ข้อยละเว้าว่าเฮ้ยบ่ไปก็อย่าข้อยก็เป็นเจ้าก็เป็นน่ะ ให้ลูกไปแทนซะ
อืมอืม
เพิ่นละฮ้ายคนใกล้กันว่าสิบ่ไปจั่งใด
อืม
คนใกล้กันคนเคยได้อาศัยกัน คันว่าสินะ
อืม
คันมันเป็นมาแล้วมันยากข้อย แล้วก็ปึงปังโลด
อืม
ฮ้ายว่าข้อยนี่บ่ไป
อืม
แล้วก็ปึงปังปึงปังอะมันสิมาจากคลองผีมาแปดคลองผีพุ่นล่ะ
โอ้เราท่าปานนั้นติ
เราเว้าจั่งซี้นะข้อยละมาเมื่อยอันนี้นะ
อืม
ผู้ดีแล้วเฮือนดีแม่น
ลูกผัวเมียเนาะไปด้วยใจตัวเอง
เราบ่ฟัง เขาก็หลายคนก็เว้าว่าปะให้เราตายโลดล่ะบัดข้อยผัดใจบ่ดำสาวนวลเอ้ยข้อยนะ
นั่นแหละ เขาก็ว่าที่นั่นแหละ
อืม
บัดคิดเห็นตอนอันว่าปล่อยว่าด่านี่บะ
อืม
หลายคนก็
พอจะบ่อยากปัวบ่ <laughs> เออ
ก็คิดอยู่ในใจว่ากูสิปะให้มึงตายซะเว้าขอโทษขออภัยนำสาวนวลเอ้ย
อ่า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  กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาสนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เอาพบพอสนวันนี้ก็อยู่บ้านน้องส้มโอเนาะทางสร้างเพิ่นก็พักผ่อนพี่น้องเอ้ยหลังกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ทางสนก็เห็นทางเอ้ยละโอ้โหเพิ่นมาหยัง มาหาย่าน้องส้มโอพี่น้องเอ้ย จังไดทางสนก็สิเข้าไปทักทายเพิ่นก่อนจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางสนองก็บ่ได้สู่ไปหาเพิ่นเพราะว่าส่วนหลายถ้าสร้างเพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกทางเอื้อยเพิ่นก็สิไปเวียกเพิ่นเนาะก็คือสิไปอยู่จุดเป้าหมายก็คือบ่อนเพิ่นเฮ็ดทานพี่น้องไอ้บ่อนหนึ่งอีกเนาะ ก็เลยเห็นเพิ่นก็เลยสิดินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอลมดินน้ำเพิ่นก่อนเนาะ จังใดไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย โดย ไผเนาะนี่เนาะเสือลายๆลำๆนี่
มาแต่ไส
โดยสบายดีสาวนวล
<laughs> เออ
สบายดี
ได้หากินเมี่ยงกินส้มบาดนี่
โดย
เอ
เอา
อเด้อ
กินสองเถื่อก้อยอันนี้บ่อิ่มตอนน่ะ
บ่ เออคือกินแบบนี้จะสิกินหยังกินมะม่วง
เอา
กินหมักถั่วแฮ
ไปคุยบาดนี้
โอ้ สูตรเจ้ากินปลาแหลกเนาะ
เราจะกินน้ำเพิ่น
เห็นยายเราเฮ็ดแล้วน่ะแซ่บแซ่บว่ะ
บ่กินหัวจังเคาะจังไค
บ่
บ่เพิ่นบ่กิน
อืม จะกินแบบคุยปลาแหลกเลย
มันก็
โดย
ในดวงมาเขาบ่พอตัวเองจักตัวเองไปใส่ไปตลาดบ่ได้ไปใส่ดอก
อืม เป็นไงเฮือนซ่านคือจะม้อยอยู่พี่ล่ะ
ยัง
เห็นฮอดใส่แล้ว
มุงแล้ว
อืม
อืม
มุงแล้วปูแป้นแล้ว
ผู้เป็นแล้วสร้างได้เห็นน่ะ
โดย สั่งรถ
โอ้โห
มีสร้างเดียวนี่แหละ
นึกว่ามีสร้างอันใหม่เพิ่มเติมนะ
บ่
โอ
มีสร้างเดีย้วนี่แหละ
ปูแล้วแหละบัดนี้ยังแต่แอมผาบัดนี้
โดยยังแอมฟ้า
โอ้มีแล้วผา
ฟ้าหากะมา
มาแล้ว
โอ้ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วซะเนาะ
โดย
โดย
รอแต่สร้างเพิ่นไปเฮ็ด
แม่น
อืม
ยังแหละ
หึจั่งใดซะ
ยังแหละ ยังงบ
โอ้รออันเงินงบสร้างก่อน
โดย
เอาใส่เลย
อ๋อ ไม่สุระได้แล้วเนาะ
โดย โซล่ามาแล้ว
อุ่นใจได้ละได้มาเลย
โดย โดย
เนาะแม่ตู้
โดย
อีกบ่โดนบ่นานก็ได้แอมได้หยังแหละ
โดย
ไปหาเงินหาคำก่อนผู้ใจบุญเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกัน
แม่น แม่น
เพิ่นสิได้เงินช่วยเราอีกถือว่าใจเพิ่นก็โอ้
แม่น
งดงามเด้
แม่น
แม่น
คือเพิ่นแต่ละคนบางทีเฮาเข้าอันเฮารู้กับเพิ่นนี่เพิ่นก็ว่าโอ้ยว่าซั่น อันรอก่อนเด้อว่าซั่นเพิ่นย้านเฮาถามว่ารอเพื่อหยังหั้นนะเ
โดย
อืม
พิ่นตอบเราก่อนว่ารอเงินเดือนก่อน เดือนออกแล้วสิช่วยอีกว่าซั่น
แม่น
อืม
ก็แม่นความเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นก็หาเงินคือกันเนาะ
อืม คือเพิ่นน้ำใจเพิ่นอยากช่วยหั้นแหละ
แม่น
โดย
อืม
ดีแล้ว สาวนวลเอ้ยเพิ่นช่วยเราได้ส่ำนี้เพิ่นช่วยเราส่ำนี้มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
แม่นแม่น อืม
ดีกว่าเราฮุบหั้นหอบนี่อยู่จั่งซี้น่ะ
แม่น
เฉพาะเราเองก็คือว่าแน่เนาะจักสิหาหยัง
โอ้ยเฉพาะเราเองก็
อืม
3 ปีจักสิได้หรือบ่ได้
<laughs>
แต่นี่คิดเบิ่งว่าจนอายุ40แล้วยังบ่มีหยังหั้นนะ
แม่น
คิดว่าเท่านั้นแหละ
อืม แม่นแหละ
40 40ปลายแล้วยังบ่มีหยังอะ
อืม
ก็คือยายเว้าอีหยังเนาะนี่คือยายจั่งซี้นะ
นั่นแหละ
อายุ50 56อยากเข้า60แล้วแม่นบ่
แม่น
ก็ยังบ่ได้หยัง
60หรือ 50แม่ตู้เว้าดีๆ
บ่ได้เจอแต่มันกลัวได้50 นะ
<laughs>
แม่น
บ่
ก็เลาก็สิว่าประมาณ 60ปลายนี่
ยันยมอยู่หม้อง 60
เออ60 ปลายอยู่แหล้วแม่ตู้เอ้ย
หม้องนี่แหละหม้องนี่แหละ
แม่น
ประมาณนั้นอ่ะ50นี่บ่แม่นแล้วเจ้านี่
บ่แม่น
60แล้ว60ปลาย
เออ60ปลายนี่คือ
<laughs>
เนาะ
แม่น
โดย
อา
แต่ส่ำนี้ก็หา60แล้วก็ยังบ่เห็นมีหยังเนาะ
<laughs>
<laughs>
ก็ยังบ่ได้หยังว่ะก็พอได้กินแต่ใส่ปาก
แม่น คนกินใส่แต่ปากก็ยังบ่อยากพอสำนักกันจะเว้าแล้วก็ได้
แม่น คันว่าเฮ็ดทาน
ตู้ก็ได้หลายอย่างเด้แม่ตู้ก็ได้
โดย
คันเฮ็ดทานป้อมๆคือ
ครบเบิดเลย อา
สละแฮ่ง พอจะได้กิน
ก็พอได้แก้เฮ็ดทานคือเจ้าก็ได้
โดยแม่น
ใครกว่าเราบ่ซอกบ่หาบ่เฮ็ดบ่สร้างหยังแฮ่งกะเต็ก
แม่น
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 อืม
คันเราบ่เฮ็ดมันก็
แก้ไขเด้
แม่นก็ได้แก้ไขในครอบครัวหั้นแหละสำนวนเอ้ยบ่แม่นว่าอันนี้ดอก
อืม อืมยังเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
ก็ เฮ็ดอยู่พู้นแหละหลัก10พู้น
เออ อืม
มื้อนี้ขึ้นมาตัดต้นไม้
โอ้ซื้อไม้อยู่พี่บ่
บ่แหละต้นอันอิหยัง
เขาจ้างให้ตัด
แม่น
ต้นอันขางกับผมบ่
โดยต้นเบื้องนั้นหั้นเด้ต้นอิหยังต้นแห่หั้นนะ
อืม
มันคือกันกับกกเค็งนี่แหละ
อืม
กกนั่นแหละมาให้เขาเอาลง
อันโตแล้วเขาเจ้าว่าบ่ให้ตัดหมอ
บ่ตัวพุ่นเด้ตัวทางสวนเขาเจ้าทางใต้หั้น
เออเออ
อืม
เด้ มาให้เขาเจ้ามาตัดให้ลูกชาย
อืม
ผัวนั่นนะมาตัดให้ เพราะว่ายืมจากเขาจั่งซี้นะ
อืม
ยืมจากเขามาตัด ก็บ่ได้ยืมล้าๆเนาะ
อืม
<laughs> ก็คือว่า
เราก็ให้เพิ่นนำหั้นแหละน้ำมกน้ำใจ
ยืมแล้วล่ะเขาเจ้าบ่ให้จักเทื่อ
โดย ก็
ก็เสี่ยงอยู่ได้ยืมจักเพิ่นมาก็เนาะ
แม่น แม่น
สมมุติว่าเป็นหนี้เป็นหั้นเด้
คัน เป็นนี่เป็นนั่นมาก็เราแปลงคือเก่าหั้นแหละ
อืมแปลงรับผิดชอบคือเก่า
แม่น
คือเว้าหั้นแหละ อ้ายสะบ่ไปไสซะคือบ่ปิดให้แม่ล่าในล่ะเอ้ย
นั่นแหละ
ก็
เบิ่งคนเนาะ
อิหยังมื้อวานนี้ก็
โอ้
อืม
บ่าวแสนเพิ่นซื้อข้าวมาให้
อืม เอาข้าวเบิด
มาทางโดยมาทางอานา
เอา
บ่าวอิหยัง
เอาอยากก็กินแหละเนาะ
อืม
บ่าวอิหยังไปกับเพิ่นหั้นนะบ่าวอิสังแหละลืมชื่อเพิ่นซะ
อืมๆบ่าวหยังล่ะ
ไปล่ะ
เอ้ยมากับบ่าวแสนหั้นนะ
เออ
บ่าวอีสังก็
เอื้อยน้องเพิ่นเองหั้นแหละแต่ว่าข้อยก็ลืมนั่นแหละจักชื่ออิสังก็ชื่อเพิ่น
ลืมซะ โดย จักบ่าวอีสังนะ
อืม
เพิ่นซื้อข้าวมาให้เมื่อวานนี้กับแม่แก้วกับพ่อสุกหั้นแหละ
เออ
อืม
กับเงิน400,000 ยังอยู่470,000 72,000นี่แหละ
อืม อือๆ อือๆ
ก็ได้เงินอันนั้นแหละจ้างเขามาตัดให้นี่ ซื้อน้ำมูกน้ำมันหั้นแหละ
อืม พอได้เมิดไปเนาะ
โดย
อืมพอได้แก้ไข ก็ยังดีคือเว้าหั้นแหละ
เพิ่นซื้อข้าวให้วานนี้2 สอบ
อืม ต้องสอบข้าวสาร
โดย
โดย
อืมกินเฮิงเติบบ่
เหิง
ประมาณจักเดือนถ้าสองสอบข้าวสาร
กันเฉพาะแต่ว่า อันบ่เนาะบ่หยังข้าวหยอกข้าวเย็นหั้นห้วยได้อยู่2เดือนปลาย3เดือน
อืมอืม
แม่น
เจ้าเลี้ยงหมานำบ่
แม่น
โอ
มีหมามีไก่นำเดะ
้ หมาก็บ่ได้สู้เปลืองดอกมันก็กินเศษข้าวของเราเป็นข้าวกะแล้งบ่
แม่น
ข้าวเย็นบ่นั่นแหละอืม
เทื่อ เป็นข้าวเย็นข้าวหยังก็ไก่นั่นเด้
อืม
ไก่ก็บ่หลายดอกไก่ 3-4โตวนึงดอกความหาก็เลี้ยง
จุดหนักก็ จุดหนักก็เปลืองน้ำไก่ไป
อืม สุนัขเปลืองนำไก่
โดย
ก็บ่ให้ไก่แหล้ว
คันบ่ให้ก็บ่หนี
เขา แม่นโอ้
ก็วนอยู่ในนี้แหละคันเราโหยให้แล้วก็แล้ว
ใครแต่เกลือห้ำใครแน่
อืม
ก็ไปจั่งซี้
คันยามเพิ่นอยากกินแล้ว ให้กินแล้วแล้วก็แล้วก็บ่สนเฮาก็
คืออยู่คือยายคือจั่งซี้น่ะอยู่กลางบ้านจั่งซี้แฮ่งเต็กแล้วมันบ่ได้เข้าป่า
อืม
แม่น
คันอยู่พู้นน่ะยังเข้าป่าก็ออกมาคือเก่าอีกได้
เข้ากับป้าไปก็ไป แม่นออกมา
อืม
คันบ่ได้กิน
คือเก่าแม่น
ออกมาอีก
มันบ่อิ่มเนาะอืมมันเคยกินเลย
แม่นไปหากินปวกก็ต้องได้มาแม่นมันเคยได้กินเด้เราเคยหว่านข้าวให้กินหั้นนะ
หรือหาปลวกมาซับให้ได้ซะบ่อิ่มนั่นก็
บ่อิ่มยังกินแล้วก็จักหน่อยก็มาอีกมาวุ่นอีกอยากกินข้าวนะ
เด้ เฮาให้กินแล้วก็อยู่กองตารางพู้นแหล้ว
อืมนอนเรี่ร่าอยู่นี่แหละ
ปูนี่
แม่น
แม่นบ่
มันร้อนเด้
โอ้เป็นแบบนั้นเนาะถ้าบ่ได้กินเนี่ยก็ซนแล้วจะไปไสก็นำ
โอ้ยสนแล้วว่ะ
แม่น
ก้นบ่
นำก้นแล่นแล้วนี่
อืม
โหทางนั้นโหทางนี้นำหั้น
เรียก
อืม
ติ
แม่นมาบ่สู้แล่นได้เฮาให้แล้วก็หยุดอันนี้ให้บ่มีหยุดอีก
มาแล้วแม่สุบ่
อืมปิดคาเดียว กินแล้วเรากินลุเลย
ตาย
แต่คือบ่เอากระโตก
ตายก็เจ้าบ่อยากนำเนาะ
มาแล้ว
กับเวียนมาใส่ตู้
สลับกระโตกเอาไว้สลับบัดนี้
สร้างบ่กินบ่นอนบ่แล้วบ่
ยังอยากแล้วตาย
นอนดิ้นเพิ่นน่ะได้พักผ่อนเนาะเพิ่นก็ได้
เอากระโตกให้มาสลับ
รับ
งานเข้าเรื่อยๆเพิ่นก็ได้
กระโตกงามได้แหละ
โอ๊ยเอาโต๊ะอันนั้นนะกระโตกตัวหนึ่งบ่มีบ่
แต่แหละจะอยู่ไสสมัน
อืม กระเบือกระบาอะไรแม่นตุกะกระตุกบ่มีตีนบ่มีบ่แม่นตุ
มีอยู่แล้วจะอยู่ไส
อ้าว
อันนี้ก็บ่ได้ใช้
บ่แม่นติอยู่เทิงพุ่นน่ะ
ใช้
ฮะบ่นั้นอยู่ในตู้เจ้านะ
สูงโพด
<laughs>
<laughs>
เจ้าสูงโพดเอามาโลดนะกระซ้ำมันก็โอ๊ย
เออ คือว่าเอาเมียนคือว่าเอาเมียนอยู่นี่
อืม
เอากระซ้ำมันมาโลดนะเออ
อืม
โอ้ยใส่อยู่ก็สิเป็นหยังวะ
สำบายบ่ เออ
บ่เบื่อดอก
กินหมากม่วงเด้เนาะ
แม่น
เรียนอ่อนๆน่ะ
มะม่วงน้อยผัดยังบ่มี
บ่
มะม่วงธรรมชาติเฮาหายังบ่มีเดะ
อืมยังบ่เกิดเนาะ
หากระโตกใช้กระโตก
มีแต่ดอกมันซื่อๆมา
อืมกินแม่กินแม่
โอ้
ปวดท้องอยู่ข่อยน่ะ
คิดอยากหลายมื้อแล้วมาก็บ่ได้มาแวะเลาลางเทื่อก็ค่ำจั่งซี้หั้นนะมาก็
อืม จะมาแต่ไสก็
มาแต่หลักสิบแหละ
โอ้ไปจอบพุ่นแน่แล้วก็มาพี่แน่
ค่ำแล้ว แม่น
อืม
เมื่อพู้นแหละ
เอาบ่ได้นอนพี่บ่ซะ
นอน
อืม
นอนคือกัน
ชิมกันน่ะแม่ไปตุก็บ่กินนำกันมันก็บ่แซ่บแหล้วน่ะ
บ่นะ
ลืมเลย
ใส่อันนี้แหละมันจั่งแซ่บ
แม่นวลจะบ่ซีมึงบ่
อืม กินเถิดเฮากินได้เด้ก็สมโอวานนี่กินซีมแล้วแซ่บอยู่กินแบบนี้ก็ แซ่บไปคนละแบบนะ
มีม่วงด้วยเนาะ
แม่น
อืม
อุ้ย
มะม่วงยังบ่เป็นค่ะมันเป็นสิเอามาให้กินอยู่
เป็นหมากแล้ว
ม่วงน้อยนะบ่ได้ยำกรอบๆนี่
ซันได้เป็นอยู่ไส
เป็นหมากแล้วบ่อยู่นะ
มันหล่นดอกค่ะ
บอกแม่นแหละหล่นดือกมาเลย
อ ม
บ่กินนอกว่ะ
อยู่เรือนหั้นก็ดอกสับลาบอยู่ครบ บ่แซนเอามาให้ค่ะ
โอ้อยู่เฮือนเจ้าหลังนี้บ่หลังใหม่นี้อืม
แม่น น้อยๆสามหน่วยค่ะจักสิจับหรือบ่
อืม
มันเป็นหมากเลยจับแล้ว
ย่านมันดนอยู่แม่นบ่
แม่น ยันหล่นอยู่
มักแก่มันน่ะมาต้มแม่ตู้ให้เจ้ายันยึงท้องน่ะมักอันถั่วแฮเจ้าน่ะ มาต้มแล้วก็กิน
สนวนข้อยว่ามีเขียดน้อยแล้วออมใส่เขียดน้อยอันนี้เพิ่นเพราะว่าบ่เคยกิน
บ่เคยกินออมจะเขียดหน่อย
แกงบ่
แม่นแกงก็ได้ออมก็ได้
มันก็เปื่อยอยู่บ่ล่ะ
ก็เปื่อยเป็นหยังบ่เปื่อยหมากอ่อนมันน่ะ
โอ้บ่เคยกินคือกันนั่นแหละเฮาก็ได้
มันก็
บ่
แซ่บได้
เพิ่งได้ยินนี่แหละ
อ่า
ปกติกินแต่เมียงอันนี้นะ
แม่น
แกงก็ได้
เนียนก็ได้
แม่น
ยิงตามผู้กินได้เฮ็ดได้นั่นแหละ มันเป็นเส้นได้ล่ะเพิ่นอยากเป็นเส้น
คือกันกับว่า
หมากอ่อนมันส่ำหนึ่ง
เขานอนยังยินเตียงพ่อแม่เราเว้าว่า
อืม
ออมหยังว่าออมบอน
อืม ใช่หยัง
ใส่งู
เอ้าว่าไปแล้วบัดนี้
มันเป็นงู ได้อันนี้
เออกระดูกหมูมันบ่ใส่
บ่ใส่งู ใส่งูเหลือมเป็นงูเหลือมเลยว่ะ
เอ้า
เนาะตะกี้
ไผสิเคยกินเนาะ
นั่นแหละ
เว้าสุธิเลยไม่ถูกเลย
อันนี้คือกันแล้ว
เว้าเป็นตาเรือเสือเลย
แต่ ออมจะเขียดเนาะ
อ้อมใส่งูบัดเป็นงู
ออมจะงูกินแล้วเป็นงูว่ะ
โอ้ช่างว่าผิดเนาะ
เจ้าว่า แม่น
มันผิดเด้
อืม
เออ แม่นแล้วถ้าแนวบ่เคยกินก็บ่ได้กล้ากินได้
นั่นแหละ
เว้าแบบหืดยาทานังเฮานี่แหละเนาะยกตัวอย่างว่า
แม่น
ได้ยาผสมมันก็กลายเป็นแนว
ก็สิว่าแซ่บค่ะบ่
ร้ายแรงต่อสุขภาพ
เห็นแม่เราเฮ็ดให้กินตะกี้น่ะ
อืมแต่ว่าเนียนนี่เออแม่นอยู่เนียนเราเคยเห็นอยู่
แกงอ่อมใส่เขียดน้อยแซ่บ
อืม ช่างว่า
มันก็แซ่บคือกัน
อืม
ยายเราว่าบ่เคยกินแล้ว
ก็แซ่บคนละแบบเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่ามันอยากหยาบได้ข้อยว่า
ก็บ่ใส่หลายเราใส่จักหน่อย
อืม
เพราะมันสิฝาดสิมา
อืมๆป๊าคือสิเผ็ดแท้บักพริกน่ะ
บ่
บ่แม่ตู้
บ่เผ็ดปานใด
ตู้เรากินเผ็ดได้แม่ตู้นะ เพราะเราจึงแข็งแรงเนาะเต้นล่องๆ
แม่น
เอาตัวนี้แห้ง
ยอมเลย ยอมเราฮะ
เอาตัวนี้แห้ง
อ้าว ยังบ่แข็งแรงอยู่
มันแอว
แอว
แอวเทื่อ
แอวพริกบ่
เขาได้เรียกนางลายตะกี้เลย
อืม
มันแผลมันขลัง
บ่แล้วก้มหลายแล้วเจ็บ
โดย
หรือว่าเฮ็ดหลายแล้วเจ็บ
เขาเบิ่งเอาตัว
อืมซักเสื้อผ้าโอ้ยเป็นคือเฮาซะเนาะ ปวดแสบแม่นบ่
เจ็บเอาหอยเนี่ย
เจ็บแสบมา
แต่มันเสือมาขัดอันโอคา
อืม
คิงก็คืนก็บ่ได้เป็นหยัง
อืม
เรายังว่าอายุส่ำนี้เราก็ยังเป็น
อืม
คือข้อยนี่
อ้าวอยู่ซำไรซะเจ้าบัดนี้กลัวเราอีกบ่
บ่แหละ เราอายุส่ำนี้เราก็ยังเป็นส่ำนี้ว่า
<laughs> อาๆ
แต่อายุส่ำเฮานี่นะก็ยังเป็นว่าอายุเฮาก็ยัง 40ปลายเลยเนาะ41 42แล้ว
เอา อือๆๆ
มันเสือก็ปวดเงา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 โอ้เบียบมันแน่
อืม ใครอยู่ส่ำนั้นเนาะแม่ตู้
โดย
ภายในเนี่ยเป็นแบบโอ้ย เนี่ยปัวรักษาบ่ได้อันตรายตัวน่ะ
ทิศวังกรนี่
อืม
ทิศวังกรนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเลยซะเนาะเลย
เป็นแนวใด
มันเมื่อยมาในหัวใจแล้วก็ ลอยเบิดแข้งเบิดขานี่ก็บ่เฮ็ดหยังโลด
อืมเป็นคือเก่า
แม่น
อื
บ่เฮ็ดหยัง
ม
แบบเขาว่าเลือดเจ้าจาง
อืม
เลือดจางแล้วกระเพาะขึ้น
แม่น
เป็นนำได้ลูกหลายบ่เกี่ยวบ่ตัวนี้
เฮาเฮ็ดเวียกหนัก
เออๆ
เฮาเฮ็ดเวียกหนักเฮาผัดกินบ่สมบูรณ์แน่
แม่น
อืม
เฮาบ่ได้พักผ่อน
บำรุงตัวเองร่างกายบ่เพียงพอ
แม่น
พักผ่อนบ่เพียงพออีก
แม่น
เฮาเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดไผเฮ็ด
ให้ลูกให้ผัวแหละเฮ็ด
โอ้ย
เป็นแนวใดลูกผัวเจ้า
ข้อยให้เจ้าไปเห็นอยู่ซะนวลเอ้ย
อาการเรา ยังคือเก่าบ่
แม่น
อืม
แบบจำนวนเห็นบ่
คือว่าบ่ดีขึ้นเนาะ อืม
เมื่อยพาไปเลย
หากเฮ็ดปัวไปซื่อๆบ่
หมอได้ก็เมื่อย ปัวไปซื่อๆนี่แหละ
เอ้าสร้างว่าเป็นหยังแหน่คือว่าหนักหนาแท้
คันเว้าพื้นแนวตาบ่เห็นก็ว่าถูกของเนาะก็ไปมาหลายหมอ
ได้เพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นก็ว่าโอ๊ย
เอาออกได้บ่ถอดได้บ่
เพิ่นก็ว่าเบิดแล้วเพิ่นว่า เบิดแล้วแล้วก็เป็นนำเส้นเอง
เจ้าไปหาหมอบ่เก่งถ้าเว้าถึกของนี่
อืม แม่น
เจ้าเพิ่นต้องให้เพิ่นนานาคาบถอดออกให้
แม่น
เจ้าบ่ได้คาบถอดบ่
ภาพถอดแต่ว่าเพิ่นหมอเพิ่นบ่เก่งซี้นะ
เออเด้บ่เก่งน่ะบ่ได้
อืมเลายังอันนี้อยู่คือเก่า
เดี๋ยวข้อยสิถามเบิ่งหมอนั่นให้มึงเด้อ อยู่แถวบ้านข้อยนะอาจสิเก่งแหล้วเพราะว่าเราถืออันน่ะ ของเขมรหั้นนะ
ถามเพิ่นค่ะ
คือแม่นเหยียบ
อ่ะบางทีอาจสิได้ได้
คือแม่นเหยียบเรียบร้อยแล้ว
ก็สิว่าเราเก่งนี่บ่ ลูกเฮาเด้ไปตัดนำลาวเป็นอันน่ะงูซวงค่ะ มื้อวันศีลมาแล้วมันไห้เห็นบ่น้องกวักหามันไห้เด้ มันไห้แล้วเราท้วงเองนะว่าอันเฮาไปเบิ่งไพ่เบิ่งหยังหั้นแหละเราสิท้วงหยังเบิ่งในครอบครัวเฮาว่าลูกเต้านี่เด้เฮาก็ว่าจั่งซี้ แล้วเราท้วงเฮาว่าโอ้ลูกเจ้านี่ผู้กกนี่เป็นงูซวงเนาะเราว่า
อืม
มันถึกเป้าเฮาเด้ เอ้าสร้างว่าแท้เป็นตู้โอ้ยงูซวงเด้นี่เราว่ามันแก่แล้วเด้นี่เราว่าสิ อีแท้เฮามาเบิดปัญญาคือเจ้านี่แล้ว <laughs> ไปหาหมอสารวันเพิ่นก็บอกว่าเอาว่าได้ของเพิ่นบ่เก่ง ถ้าเพิ่นเฮ็ดล่ะเพิ่นก็สิแพ้เพิ่นเพิ่นว่านะ เออมันสิตำเพิ่นหั้นนะประมาณนั้น
แม่น
เพิ่นน่ะว่ายอมแล้วเพิ่นว่าในแต่เป่าให้เพิ่นว่า บัดนี้แล้วเรามาทวงโอ้ยเขาเป่าแล้วตัวเองว่า ก็เลยตัดน้ำเพิ่นหั้น ชอบมึงเด้อบาดนี้เราว่าวันศีลวันพระ ถ้ามันให้ถือว่าบ่แม่นล่ะว่ะ บ่ได้ล่ะว่ะ ถ้ามันหยุดให้น่ะ ถือว่าได้ล่ะว่ะ
ขายเพิ่นก็แพงอยู่บ่ล่ะ
ก็อิงตามอันค่ายเพิ่นน่ะบ่100,000
พอกัน
คันว่าแพงนี่ก็ยอมคือกันแหละสะนวนเอ้ย
100,000 ได้ 100,000 กีบ
แม่น คันว่าแพงเป็นล้านล้านสองล้านนี่ก็ยอม
บ่เพิ่นบ่ได้เอาบ่
เพราะว่าญ้อนหยังเราก็บ่มีแหละเดะ
เพิ่นเอาบ่ได้ดอกขายปานนั้น
เราก็บ่มีญ้อนหยัง
เพิ่นก็ถือว่าแบบนั้นเนาะแม่ตู้ถ้าเอาเกินขอบเขตเพิ่นก็เป็นร้ายเด้บัดนี้
คือจั่งซี้แหละ ไปไสก็ไปมาเบิด
เออ
ไปไสก็ไปมาเบิด ไปโรงหมอก็ไป
เฉพาะแต่ของบ่ผัวเจ้าน่ะ
แม่น แต่กี้
ได้รู้จักเคยไปเว้าไปหยังมีแขกับไผบ่
แต่เพิ่นท้วงมาเพิ่นเว้าว่าบ่แม่นเขาตั้งใจเฮ็ดใส่เจ้า
ลองบ่
เขาบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดใส่เจ้า
มันต่ำซื่อๆโอ้
เจ้าแม่น แล้วบัดนี้มันเข้าเส้นเข้าเอ็นเข้ากระดูกเข้าอันนี้เรานี่
อืมเจ็บมันปวดเด้อเนาะเออทรมานแท้ใด
แม่น ทรมานอีหลีเดะ แต่ตาอีตนเลาลางเทื่อก็น้ำตาตกเดะสะนวนเอ้ย
อา อืม
เบิ่งเลานะ
มื้อวันศีลบ่เป็น
วันศีลนี่เลานอนบ่ได้เลยกลางวันเดี๋ยวนี้นี่เลาอยู่ได้
ฮ้องโอกๆเลยเนาะ อืม
หากกลางคืนนี่ เดี๋ยวนี้คือกันกลางคืนนี่เลาอยู่เลาบ่ได้นอนโลด
ถ้าเว้าแบบนี้แบบพ่อน้องลินดาอันนี้นะน้องลินดาพ่อน้องลินดาเราก็ว่าถึกของเออมาพังไปพังไปแล้วเสียเห็นบ่แม่ตุ ฮ้องโอกๆบาดเดียว
เนาะ
เมื่อยฮ้องเมื่อยหยังแหละมันเฮิงแหละมื้อนั้นน่ะเสียงก็บ่ได้หนักหนาดอกเขาเว้าตักน้ำมาโลด นางเอ้ยแบบพ่อคือเมื่อยแท้ได้ยินเขาสอน แล้วก็ม้อยไปเลยคั้นนวดเอากาน้ำลายปอดปอด2-3บาทเบิด
เนาะ
พอน้องนิลาเราก็ว่าเจ็บเฮาก็ว่าแม่นบ่ของเฮาก็บ่จักความพาไปเนาะมันเฮาผู้หญิงเด้ซะ
แม่น
เออถ้าผู้ชายยังว่าอันนั้น
อันนี้ไปทางใด อันนี้ไปทางใดข้อยก็พาไปแหละ
อืม
ไปหาหมอกี้นี่นะมีเงิน2,000 บาท
อืม
เท่านั้นเลย ลูกฝากมาให้แล้วไว้แห่โตซื่อๆว่าสิปลงคายเขานั่นแหละ
อืม
แล้วบัดนี้ เราปัวบ่เซาแล้วเราก็บ่ได้เอาเหล่มเอาคายเราเอาเท่าแต่50,000ใส่คายเป่ามื้อนั้นน่ะ
อือๆ
แล้วก็แล้วเลิกคายแล้วก็แล้วบ่ได้ปลงคายยังเงิน2,000 บาท บัดนี้มีคนเว้าว่า สาวหล้าเจ้าคือบ่พาผัวเจ้าไปอีก หาผู้เฒ่าทองว่ะ
อืม
ก็เลยไปเมื่อ เจ้าว่าผู้นี้เบิด650,000อยู่บ่อนเดียวน่ะ
โอ้
650,000มื้อสิปลงคายหั้นก็400,000ไปผูกแขนเพิ่นก็200,000 ผู้นี้เบิด 1,250,000
จะได้เรื่องอันน่ะของนี่อาจสิมีคายมั้ง ต้องถามรายละเอียดเนาะก่อนสิไป
โดย
ถ้ามีคายมันก็คือว่าแหละ
ก็สะนวนถามเบิ่งให้แหน่นะ
แต่เราว่าซาเราเว้านี่เราเว้าละเราสิมาแบบใดเราเอารับได้เบิดเราเว้า
คันว่า โดย
เราเว้าจั่งซี้ก็ค่อยสิว่า แนะนำเจ้าต่อนะ
อันนั้นแหละ ให้สะนวนถามเบิ่งให้แหน่หั้นนะเล่มขายอิหยังเลาหั้นนะคันว่าแพงแล้วก็ยอมคือกันหากบ่มีแหละ
เออ จะโทรคุยเราก็ได้ข้อยมีเบอร์โทรอยู่
บ่
ความละเอียดของชุมเจ้า
โดย
พอไปก็ไปบ่พอไปแล้วก็อย่า
ก็สะนวนตัดให้อันน่ะจดให้แหน่
อาๆได้ๆ
สิเมื่อโทรถามเลา
ถ้าสิจื่อได้แหละสิค้นคว้าเบิ่งให้
โดย
เออเห็นเราโทรมาอยู่
อยากไปให้มันสุดเบิ่นบ่อนใดเว้าไปหมดผู้บ่อนจั่งซี้หั้นนะอยากไปให้สุด
อืม เออเบิดความสามารถว่าซั่นซะ
แม่น ไผเว้าว่าโอ้ยบ่นั่นดีเด้อไป
ถ้าบ่ไปปัวว่าย้านคะนิงเนาะย้านนี่หันว่าโอ้ยเป็นนำกูบ่ได้เต้นได้แล่นบ่เพราะว่ามันก็คิดไป
แม่น
เผ็ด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 บัดนี้
จุดนั้น
ใกล้ก็ไปไกลก็ไป
เอ้าผิดแล้วบ่บัดนี้ อาๆๆอา
เด้ คันไผเว้ามาจั่งใดก็ไป
อืมๆ
มีน้อยก็ไปมีหลายก็ไปจั่งซี้สะนวนเอ้ย
อืม
อยากให้เพิ่นดีเพิ่นเซาหั้นนะ
อืม
กินี่นั่นเด้อ ไปปัวนำพ่อเฒ่าทองหั้น มาแต่ละมื้อก็ถามว่าเป็นแนวใดเฮ้ยมันบ่เสียบบ่แทงบ่บ่
อืม
ก็ไข้แล้วว่าสินะมันเบา
คือบ่
แม่น
อา
ปลดคายเราแล้วได้
อืม
แล้วแต่ละมื้อต้องถามคุมื้อ
อืมๆ
เลาก็ว่าเบา บัดมื้อนั้นล่ะเพิ่นไปเฮือนดี
อืม
ไปเฮือนดีแหละ ข้อยละเว้าว่าเฮ้ยบ่ไปก็อย่าข้อยก็เป็นเจ้าก็เป็นน่ะ ให้ลูกไปแทนซะ
อืมๆ
เพิ่นละฮ้ายคนใกล้กันว่าสิบ่ไปจั่งใด
อืม
คนใกล้กันคนเคยได้อาศัยกัน คันอยู่เป็นอยู่ในเฮือนนี่สิหลีกไปบ่อนใด
อืมๆ
เจ้าอย่าเว้านะว่าสินะ
อืมๆ
คันมันเป็นมาแล้วมันยากข้อย แล้วก็ปึงปังโลด
อืม
ฮ้ายว่าข้อยนี่บ่ไป
อืม
แล้วก็ปึงปังปึงปังมันสิมาจากคองผีมาแปดคองผีพู้นว่ะ
โอ้เราท่าปานนั้นติ
เลาเว้าจั่งซี้นะข้อยละมาเมื่อยอันนี้นะ
อืม
ผู้นี้แล้วเฮือนดีแล้วเฮือนบุญเฮือนหยังเขามื้อที่สี่
อืมๆ
เลาก็มาม้อยลงอีก
อืม
มาม้อยลงอีกแบบเก่าเลยอีก
พอแล้วเราก็บ่ฟังความลูกความเมียเนาะไปด้วยใจตัวเอง
แม่น เลาบ่ฟัง เขาก็หลายคนก็เว้าว่าปะให้เลาตายโลดล่ะบัดข้อยผัดใจบ่ดำสาวนวลเอ้ยข้อยน่ะ
เขาก็ว่าที่นั่นแหละ
อืม
ไผ
ยังเป็นห่วงอยู่
ก็เว้าหลายคน
แม่นอยู่ผู้ลางคนเขาได้ยินเจ้าล่ำเทื่อเด้เห็นล่ำเทื่อ
แม่น แม่น แม่น
แต่เจ้าอยู่นำเลาหลายปีแล้วแม่นบ่รู้นิสัยใจคอกันแล้วบัดคิดไปแบบหนึ่ง
แม่น แม่น
เออ
เขาว่าปะให้เลาตายโลด เฮาผัดใจบ่ดำหั้นเด้ซะ
อืม อืมๆ
ผัดเห็นง่อยๆอยู่ผัดอีต้นเฮ็ดแนวใดซะน่ะ
อืมบ่ปัวพอปัว
แม่นบ่ไปก็พอไป
อืม อืม
อันผิดกันบ่ถามก็พอถามจั่งซี้หั้นนะเฮาอยากฮ้ายสิตายก็บ่ถือซะคนโซจั่งซี้นะ
อืมอืม เออๆ
เว้าเจ็บส่ำใดก็อดเอา
ทำมาปีแล้วเนาะอืม
แม่น คำบ่ปิสาวนวลเอ้ยข้อยอยากให้เจ้าเห็น
อืม
เรื่องป้อยเรื่องด่านี่ก็สุด
อืม
แต่ว่าข้อยก็อด อดญ้อนหยังอดเฮาบ่อยากซาบ่ซาซะ
จนปัญญาเนาะอืม อืม
หลายมื้อไปแล้วก็บ่ซาแล้วก็แล้วไป
อืม
เฮาใจดีนะ
ดีนำกันคือเก่า
แม่น
อืม
บัดคิดเห็นตอนอันว่าป้อยว่าด่านี่บะ
อืม
หลายคนก็
พอจะบ่อยากปัวบ่ <laughs> เออ
บ่ ก็คิดอยู่ในใจว่ากูสิปะให้มึงตายซะเว้าขอโทษขออภัยนำซะหน่อยเอ้ย
อาๆๆๆอาๆ
สิปะให้มันตายซะสิบ่วุ่นบ่วายหาเฮ็ดได้ไปเห็นหง่อยๆก็ผัดใจอ่อนซา
แม่นความเจ้าหั้นแหละ โอ้ยโอ้ยบัดทรมานนำซะเนาะเออ
แม่นแม่น น้ำตาตกลางเทื่อก็ดี
อืม
ลางเทื่อก็น้ำตาตกยังว่า
อืมๆ
เป็นอีต้นสงสารน่ะนะแต่หมู่น่ะเป็นหยังบ่ฟังความเฮาโดยโดย
เอาเดี๋ยวข้อยสิค้นคว้าเบิ่งให้เด้อ เออๆให้เจ้าโทรคุยเลาเบิ่ง
โดย
เอาได้บ่นี่นั่นเจ้าก็คุยกับเพิ่นว่าเป็นแบบนี้แบบนี้
โดย
ทอใส่ขันหั้นบ่จั่งซี้หรือว่ามีคายมีหยังอีกเราเว้าเองเราหลอกเออแต่ซาเราไปนี่เราเว้าเรื่องคายนี่เราบ่เอา
โดย โดย
เอาแต่ใส่ขันหั้นนะเฉพาะเฮาเนาะ
โดย
เฮาฮู้มาแล้วว่าเป็นหยังคือบ่เอาถ้าว่ามีน้ำใจบ่เจ้าอยากให้เราสมมุติว่าดีเชาแล้วจังซี่นะ
โดย โดย
อยากให้เราต่างหากนี่เราเอาแบบนั้นน่ะ
ดีแล้วตัวนั้น
คันสมมุติว่าดี
อ่า
ดีตัวนั้น
เซามาเฮาก็มี
อ่า
กลัวคนในไสก็ดี
ตอบแทนก็สิบ่หลายจั่งซี้หั้นนะ
อืมแต่ซะเราเว้ากับเฮานะแต่ว่าลองคุยเบิ่ง
โดย โดย
ถ้าว่าแล้วแต่ว่าสิให้ถ้าว่าเว้าใส่ค่ายใส่หยังนี่เขาบ่เอา
แม่น
มันผิดอันน่ะ
ผิด
ของรักษาเขา
แม่นแม่น
เออๆๆนั่นแหละ
แม่น โดยถามเบิ่งให้แหน่
เอาสู่ต่อไปเฮ็ดแนวใด
โดยโดย
พยาธิเข้าอันน่ะผัวนี่ก็ต้องแก้แหละเนาะ
แม่น
พยาธิได้นี่เขาเอิ้นพยาธิติดโตแหละถ้าเจ้าแก้บ่ได้ก็คือเว้าหั้นแหละ
แม่น มื้อนั้นหั้นอ้ายโทรหาอ้ายอยู่บ้านดงพุง
อืม อืม
ปรึกษานำลุงปรึกษานำอ้าย
อืม
เลาเลยถามแม่เฒ่าแม่เฒ่าเมียแม่ของเมียเลาน่ะ
อืม
แล้วเลาว่าล่ะเอ้ยหวานสะเดาะน่ะมีอยู่
อืม
ขายมันน่ะ5,000 บาทโอ้ยอ่อนโยบโลดทางนี้น่ะ
ปาโต จักสิดีสิเศร้าเนาะเอามาก็ได้
ขาย 5,000เลาเว้าว่าคันถ้าถืกเครื่องถืกของนี่รับประกัน
โอ
เขารับประกันคันถ้าบ่แม่นถืกเครื่องถืกของแล้วเขาบ่รับประกัน
้ อืมอืม
ว่านสะเดาะน่ะมีแล้วว่าหัวมันสิมนๆส่ำนี้แล้วว่า
หัวมันมนเป็นแง่หมอกแงกบ่
หัวมันมนๆคือแบบ หัวอิหยังหัวกระปุกนี่นะเขาว่า
อืม
คือกกกระปุกนี่คือหัวกระปุกนี่แหละ
อืม อืมอืม
แล้วว่ากินเข้าไปแล้วมันสิสะเดาะออกโลด
โอ
หะ
้
บ่มีก็มาทำอิฐนี่1,000ก็ได้
โอ
บัดดี้บัดเซาแล้วจั่งมาปลงเหล่มปลงคายเขา5,000 บาทนะว้าสิเอามาแต่ไสเดคิดในใจ
อืม อืมอืมอืม
สิเอามาแต่ไสฮอดพู้นน่ะเงินสิซื้อข้าวกินยังบ่มีสะนวนเอ้ย
ก็เสี่ยงแหละคือเว้าหั้นแหละ
เงินสิซื้อข้าวกินยังบ่มียังว่า
อืม
เป็นหยังคือว่าบ่มีเฮ็ดถ่านก็คือว่าหั้นแหละสะนวน
อืมแม่น
คันเราบ่มีแล้วควัดไปซะ5
อืม
สอบ
อืมอืม
บัดลูกเจ็บลูกเป็นควัดไปซะ5 สอบ 10 สอบจั่งซั้นน่ะ3-4
อืม
แสนมาผัดน้ำมันรถ
อืม
ซื้อยาให้ลูกซื้อของอยู่ของกินหั้นเด้
อืม อืมอืม
เป็นหยังคือว่าบ่มีบ่มีบอกตรงๆโลด
อืม
บัดบ่มีก็บ่มีอีหลีนี่
โอ้ยเรียนบ่ว่าไผ
อืม เอาสู้สู้ <laughs> เป็นกำลังใจให้
โดย
<laughs> เอากินหมากเมียมากระแตบต่อ <laughs> อย่าว่าเอาเรื่องเจ็บเจ็บโชโซมันคิดหลาย
แข็งแรงแข็งแรง
เมื่อย
เออ
เมื่อยยังว่าคันเว้าเรื่อง
เห็นว่า
เออ
นี้มาแล้วเมื่อย
ซุ่ม
เออเออเออ
คนพอนั้นมาก็ยังว่าสู้
เออสู้หั้นแหล้วสู้โรคสู้ภัยเฮาบ่สู้เฮาท้อเฮาถอยแล้วมันอ่อนแอ
สู้
อืม
คิดหลาย มีแต่บ่ต้องคิดหลายมันถ้ามีหนทางแก้ก็แก้ไปบ่มีหนทางก็คือเว้าหั้นแหละ
คิด จักคิดหลายบ่คิดหลายซุนี้ก็จนโซนำกัน
อืมนั่งเบิ่งกันบ่มีหนทางก็ได้
อืม
เท่านั้นแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะ อืมเป็นโรคเป็นภัยแล้วมันก็ยากแน่นะ
อืม
ถ้าไปเบิดหนทางเนี่ยมันก็ยากเดะ
แม่น
อืม จักทางไปหาหมดหาหมอมันก็ไปเลยมีแต่หมอธรรมหั้นแหล้วเนาะ
แม่น
อ่า เอาจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนนี่ล่ะเอ้ยฮ้อนแดดแล้วบัดนี้เอาสบายดี
โดย โดย โดยสบายดี
โดย เอาพี่น้องเอ้ย พบพ้อเอื้อยหล้าอยู่เฮือนน้องส้มโอเนาะ ก็เลยโอ้ลมนำเพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าเรื่องลูกเรื่องผัวแล้วเนาะ เป็นโรคเป็นภัย ปัวไสรักษาไสก็พอส่ำนั้นว่าซั่นเนาะ เบิดปัญญาเบิดหนทางที่พาลูกพาผัวไปรักษา พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ คือทางเฮาก็ได้แต่ไถ่แต่ถาม ได้แต่มีแนวใดดีๆ เฮาก็แนะนำไปพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ เว้าผิดเว้าถูก ขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน จั่งใดคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี